สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Live from Kimleng Audio นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่
ใช่
นะครับ กับคุณก๊อต
ครับผม
วันนี้เราจะมาดูเรื่องของ system ที่เมื่อเราย้ายขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ย
อ่า
ระบบระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็เปลี่ยนใหม่เพราะว่าปกติแล้วเราเล่นกันอยู่หน้าโชว์รูม
อ่า ใช่ โชว์รูมก็จะไม่มี
อืม
คราวนี้มันเป็นระบบแบบห้องอัดจริงๆ
อันนี้จริงจังหน่อยแหละ
แล้วก็
อ่า
เสียงก็คงจะมีคุณภาพมากกว่าเดิม
วันนี้ session วันนี้ วงอะไรมาเล่นพี่
วันนี้เปิดหัวปีแรกที่เราเป็นเทปใหม่นะครับเราต้องเอาวงที่มีชื่อเสียงหน่อย
อ่า ครับ อ่า
อ่ะไหมไทย
ไหมไทย โอ้โหนี่ดังจริงดังจริง
อ้าวไม่ใช่แล้ว วง ZEAL ครับ
โอเค
ZEAL ครบวงครับ เต็มแบนด์
อืมห้าคนครบเลยนะครับ
ครับผม
อ่า โอเค เดี๋ยวผมให้ดู setup ที่นี่ดีกว่าที่เราเอาขึ้นมากัน ว่า position อะไรเราวางยังไงกัน
โอเค ได้
นะครับ เอาเดี๋ยวถ่ายให้เห็นบรรยากาศรอบๆนะฮะ อันนี้เราถ่ายกันในสตู Kimleng Audio นะครับ สตู A นี่ฮะ
Position อ่ะคุณเริ่มเรื่องเรื่องของ Position ก่อน
position ก็คือประมาณนี้เลย กลองอยู่นี่ครับ เดี๋ยวไปกันทีทีละอันเลย ก็วันนี้พี่เคนเอากลองมาเองด้วยนะครับ แฉก็เอามาเองเหมือนกัน กลองเป็น ดี ดับเบิลยู นะครับ ชุดนี้มีทอมสี่ใบนะฮะ กี่นิ้วผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ชุดกลองพี่เคนเนี่ยจะเป็นลักษณะเสียงกลองเนี่ยจะเป็นแบบจูนตึง
จุดจึงสายกระชับ
จูนตึงแบบตึงเลยสายกระชับ เราก็เลยเอาไมค์ที่ค่อนข้างที่จะรับย่าน low ได้ดีมาช่วยหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไมค์ที่รับพวกย่านพุ่งมากๆเนี่ย
อ่าอ่า
พอเจอเสียงที่มันกระชับเนี่ยมันจะลำบากหน่อยนะครับ ก็เราอยากได้เนื้อเสียงหน่อย วันนี้เราก็เลยใช้เป็น Franken เอฟ ดี เอ็ม Pro คือเอาชุดใหญ่ของ Franken เลย
อ่า
Franken เนี่ยมีสองชุด
ได้
มีชุดเล็กอันนึงกับชุดใหญ่อันนี้คือชุด Pro ที่ที่ใช้ในสตูดิโอจริงเลยนะครับ
มีชุดเล็กแล้วมีชุดใหญ่ ครับ
ก็วันนี้เราใช้อยู่กี่ไมค์เนี่ยอ่ามี kick มี snare นะครับ snare เนี่ยพิเศษหน่อยคือพี่เคนใช้สองใบ มีใบที่เป็นใบ main อันนึงกับใบที่เป็นเอฟเฟกต์อันนึงนะครับ เป็นใบเล็ก snare หลักเนี่ยเราจ่อทั้งบนและล่างเลยครับ ก็ใช้ในชุดเลยนะครับ
snare ลูกเล็กใช้เอฟ
อ่า
เอส เอ็ม อีกใบหนึ่งครับ
ครับ ทอมมา
อ่า ทอมก็จะเป็น เอฟ ที เอ็ม สิบเอ็ด สำหรับทอมตัว T คือทอมนะครับ
ครับ
กระเดื่องก็เป็น เอฟ เค คือ
อ่า
เค คือ kick
อ่า
เอฟ เค เอ็ม สิบเอ็ด ในชุดรวมถึง Overhead
ครับ
ก็จะเป็น เอฟ พี เอ็ม ที่เป็น Pencil
อ่า
สิบเอ็ด เหมือนกัน
สิบเอ็ดเหมือนกัน
คือซึ่งมันอยู่ในชุดนี้แหละ
ครับ
แต่เนื่องจากชุดที่เป็นของพี่เคนเนี่ย เนื่องจากทอมใบเยอะ
อ่า
จะเป็นถ้าเป็นชุดเนี่ยเราซื้อเรียกว่า เอฟ ดี เอ็ม Pro
ครับ
สิบเอ็ด รุ่นเดียวกับพี่ต่อ
อ๋อเราเดี๋ยวไปต่อ โอเค
อ่า
ฮะ แต่นี่เรา add เพิ่ม เพราะมี snare เพิ่ม
add เพิ่ม snare เพิ่มต้องซื้อแยกนะ
อ่า แล้วก็อาจจะไม่เห็นนะครับ hat light พอดีเราเจาะด้านล่าง ผมให้ดูก่อนด้านล่าง นี่เราเจาะเป็น pencil อีก เป็น hat อยู่ด้านล่างนี่อีกอันหนึ่ง light ก็เหมือนกัน เจาะด้านล่างนะครับ วันนี้ เพราะว่าเจาะด้านบนไม่ได้ เอฟเฟกต์เยอะจริงๆ
อ่า <laughs>
ก็ setup ของกลองก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็
โอเค
ตัวแอมหูฟังเนี่ยที่เราใช้วันนี้เราให้พี่เคนใช้เป็น B-Beat M Light B-Beat นะครับ ก็คือฟัง Talk Back รับรับมาจาก Control นะครับ รับมาเป็น Two Track แล้วก็ฟัง balance จากข้างในนะครับ
ครับ
ประมาณนี้เลย แล้วก็มี หูฟังด้วย หูฟังก็ใช้เป็น Franken นะครับ วันนี้เราอัดในสตูอ่า
ก็ตามสไตล์ใช่ครับ เราใช้ Franken ทั้งหมด
แน่นอน
ทั้งหมดโอเค
ทั้งชุด
รวมทั้งชุดของของกลองเนี่ย
อ่า
มันถูกเข้าไปที่ patch bay ถูกไหม
ใช่
แล้วคราวนี้เราใช้ pre อะไรกับมันบ้าง
คือในส่วนของ Preamp เนี่ย
เราเจาะลึกไปเลย
เราใช้เป็น บี เอ อี กับ Heritage ครับ ตัวเสียงกลองเราอยากได้ความหนามาช่วยอุ้มวง ก็เลยใช้เป็น บี เอ อี ครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดสาม นะครับ กับ หนึ่งศูนย์แปดสี่ ก็มี Heritage ด้วยนะครับ ผสมกันอยู่นะฮะใน rack ครั้งนี้เลย ก็ อี คิว ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ จากจากตัว Preamp นะครับ ก็จะมี Channel ตามนี้เลย
ก็ประมาณนี้ของกลองนะครับ
อ่า
ผ่าน pre ของ บี อี
ครับ
บี เอ อี แล้วก็ตรงเข้าไปที่บอร์ด
ใช่
นะครับ โอเค move ไปที่เบสครับ
อ่า โอเค มาที่เบส section ครับ พี่ป๊อกวันนี้เอาเบสไปกี่ตัวพี่
เบสเอามาสองตัว
อันนี้เหลือตัวเดียวแล้ว
สองตัวนะครับมันจะมีอีกตัวหนึ่งแล้วก็มี
แกเก็บไปแล้ว
Sunbird อีกตัวหนึ่งนะครับ
อ่า
โดยของพี่ป๊อกหลักๆ คือแกจะผ่านบอร์ดของแกนะครับ เข้า เอ พี ไอ ที่เป็น Transformer
อ่า ครับ
จะมีอยู่ สองตัวที่แกใช้หลักๆ ก็คือ แอล แอล เอ็กซ์ ที่เป็นเอ่อ อี คิว
อ่า
อ่าตัวนี้ผ่านตัวนี้เจ๋งแล้วก็ผ่านคอมเพรสเซอร์ก็คือ
อืม
ซี เอ็ม พี
อ่า
แล้วก็เข้าไปที่หัว Aquila ของแกที่แกใช้อยู่ประจำนะครับ
อ่า ครับ ครับ อันนี้มันมีพี่ข้อดีพิเศษยังไงเนี่ย ไอ้ pedal board ของ เอ พี ไอ เนี่ย
Pedal Board ของ เอ พี ไอ เนี่ยหนึ่งคือผ่าน Transformer ที่เป็นเฉพาะของเอ่อย่านที่เป็นกีตาร์และเบสจริงๆมันมีทั้งเบสและทั้งกีตาร์นะครับ
อ่า
ก็คือถ้าเป็นของของเบสเนี่ยย่านความถี่ที่สามารถปรับได้ก็คือตรงโจทย์กับเบส
ก็คือเหมือนเขาเลือก frequency ที่ถูกย่านมาแล้วอ่า
เลือก frequency ที่ถูกต้องแล้วมันสามารถทั้ง boost และก็ cut ได้
ครับ
อีกฟังก์ชันนึงคือมี Overdrive
อ่า
ได้อีกนิดนึงดันเล่น
ก็คือเป็นเหมือน saturation ของ เอ พีไอที่ที่
นิดนึงใช่ครับ
เพิ่มเพิ่มแบบ overdrive นิดนึง แต่ไม่ได้เยอะมากขนาดเป็น
ใช่ใช่
overdrive ก้อนขนาดนั้นเนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้เจ๋งมากคือปรับโทนคือเบสมาโทนแบบไหน
ฮะ
อยากจะปรับสีสันเพิ่มเติมคือตัวนี้เจ๋งเลย
ครับ
รวมถึงคอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์ก็มาตามสไตล์คอมเพรสเซอร์แบบ
อืม
เอ พี ไอ
อ่า อันนี้ผมชอบนะดี
คือ Transformer นะครับมี Input คุณจะปรับ sustain ยังไง คุณจะ drive คอมเพรสเซอร์ยังไงได้หมด รวมถึงพวก
ครับ
Release Attack ปรับ Slow
อืม
ปรับ Attack แบบ Fast ได้หมดนะครับ
ครับ
รวมถึง Type คือสามารถเป็น Old เอ พี ไอ กับ New เอ
อ่า
พี ไอได้
เท่าที่ดูนี่ฟังก์ชันเหมือนไอตัวคอมเพรสเซอร์ เอ พี ไอ ที่เป็น ห้าสองเก้า เลยนะ
ถูกต้องที่พี่
คือฟังก์ชันเดียวคล้ายๆกันเลยอะแต่มันยกมาเป็น
ใช่
pedal เฉยๆ
ใช่ครับ
อ่า โอเค
อ่าก็จะผ่านตัวนี้หลังแล้วก็เข้าบอร์ด แล้วก็เลย
ครับ
ตรงไปที่คอนโซล เอ พี ไอ ของเราอีก
อ่า โอเคผมเสริมนิดนึง
ทีหนึ่งครับ
เบสของพี่ป๊อกวันนี้เราอัดเป็นสองลายนะครับ ก็คือลายที่เป็นลาย ดี ไอ เปล่าด้วย แล้วก็ลายที่ผ่านเอฟเฟกต์
อ๋อ อ๋อลืม ลืมตัว ดีไอ
อ่าใช่ ดังนั้นลายที่เป็น ได เนี่ย ผมใช้เป็น Red ดี ไอ ครับ
อ่าตัวเจ้าตัวประจำ
เป็น tube เป็น tube ตัวตัวโหด อันนี้ต้องใช้ตลอดเลย ไม่ใช้ไม่ได้เลย แล้วก็อีกลายนึงก็จะเป็นลายที่ผ่านเอฟเฟกต์นะครับ ก็คือแยกกันเป็นสองลายเนาะ ก็คือประมาณนี้เลย
ครับ หมูไปของพี่ศิลาไหมหรือของพี่พี่ชุเลย
กีตาร์ นี่อยู่อยู่ใกล้ๆพี่ชูแล้ว
ใกล้ๆกับพี่ชุเลย
<laughs> อันนี้พี่พี่ชูครับเหมือนกัน พี่ชูจะใช้เป็น multi effect
ครับ
อันนี้เป็นลาย Six Helix แกะเอามาก็กีตาร์หลายตัวอยู่วันนี้เห็นเยอะมากๆครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปเอานะ ก็ของพี่ชุไม่มีอะไรมากเลย Direct out ออกจาก Multi Effect เลยเข้าไปที่บอร์ดเลย
อ่า
ก็คือใช้ pre ไมค์จาก
อ่า
เอ พี ไอ
เพื่อขยายมันอ่า
อ่า ก็คือเข้ากันอยู่แล้ว เอ พี ไอ กีตาร์
อ่าอ่า
ครับ
ก็คือ
ลายเดียว
ก็คือแกมี setup ที่เป็นของ Helix อยู่แล้ว
ครับครับ
และแกก็ก็ใช้ตัวเนี้ยหรือทัวร์ประจำก็ใช้ตัวนี้
อ่าใช่
แล้วเราเราก็มีหน้าที่คือส่งเข้าไปที่ บี เอ็ม ที่เราอยากใช้
ครับ ครับ
ก็คือเราเลือก เอ พี ไอ ใช้กับตัวนี้ด้วย
อ่า ครับ
โอเค
ข้อดีก็คือ โอเค ในในบรรยากาศในห้องมันก็ลดเรื่อง leak ไปนะครับเสียงกีตาร์ไม่ได้ไม่ได้พุ่งออกมา
อืมอืม
เพราะว่ามัน direct เข้าบอร์ด
อ่า โอเค
อ่า แล้วก็ฟังผ่านหูฟังเหมือนกัน หูฟังก็
อ่า
Franken เหมือนกัน เอ็ม เอช พีศูนย์สี่
ครับผม ครับ
ครับพี่ศิลา ของพี่ศิลาเหมือนกันครับ ใช้เป็น Helix Multi Effect เหมือนกันครับ อันนี้ แล้วก็จะมี Pedal Board ที่เป็นตัว Control อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็กีตาร์ที่แกเอามาใช้ก็กีตาร์ของแกหมดเลยนะ
อ่า
ที่เป็น custom เอง
อันนี้ custom เลยใช่ไหม
custom เองทำสีเองนะ สวยมากเลยแต่ละตัวเป็นทรง Jazzmaster นะครับ
อ่าอ่า อ่า เป็น signature แกเลยนะทรงนี้
ใช่ใช่ใช่เหมือนแกใช้แบบจนปังสุดแล้ว
อ่า
อ่า แล้วก็เหมือนกันพี่ศิลาเนี่ยร้องคอรัสด้วย
ครับ
ช่วยพี่เป็กนะครับ ก็ใช้เป็น Franken เอฟ วี เอ็ม ห้า
อ่า
สีม่วงทำไมถึงใช้สีม่วงเห็นน้องเกดบอกเมื่อกี้ พี่ศิลาชอบสีม่วง
อ่า อ่า
อ่า
สีน่ารักเข้ากับเข้ากับสายสะพายนะ
สีน่ารัก อ่าเข้ากันเนี่ยนะอ่าเข้ากันเลย
เข้ากับตัวกีตาร์
อืม
คือนอกจากแกร้องคอรัสเยอะแกและแกแกชอบไมค์ด้วย
อ่าใช่
แกอยากได้เลยเนี่ย
อันนี้เห็นว่าจะเอากลับไป
อ่ะตามนั้น
เห็นว่าจะเอากลับไปเลยนะฮะแล้วก็หูฟังเหมือนกันก็
<laughs> โอเค
เอ็ม เอช พี ศูนย์สี่ นะครับ ที่ใช้ เอ็ม เอช พี ศูนย์สี่ กับกีตาร์เนี่ย กับเบสเนี่ย เพราะว่าเสียงมันชัด
อืมอืม
เนาะเราก็เลยเลือกมาใช้เสียงจะชัดหน่อย คุม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็น close back ด้วย
ครับ
เสียงลดเรื่องเสียงรั่วนะครับ โอเค อันนี้คือในส่วนของพี่ศิลา แล้วก็มาที่พี่เป๊กครับ
พี่เป๊กสุดท้าย
พี่เป๊กนี่ไมค์เดียวเลย
ไม้เดียวเลย
ไมค์เดียว
ไม้อะไร
เหมือนเดิม Franken สีขาว M เอ่อ เอฟ วี เอ็ม ห้า
ครับผม
ครับพี่เป๊ก แต่ setup ของพี่เป๊กเนี่ย ก็เข้า
อ่า
เอ พี ไอ เหมือนกันครับ
อ่า เอ พี ไอ ตัวไหนสำหรับปีไม้ที่ใช้
เป็น pre ไมค์จากคอนโซลสองสี่สี่แปดเลย
อ่า
อ่า ก็คือมันจะได้โทนที่หนาและพุ่งอยู่แล้ว เพราะว่า
อ่าโดยโดยโทน เอพีไอ
ตัวพี่เป๊กเนี่ยเสียงจะค่อนข้างต่ำเนาะ เสียงเขาจะอ่า body จะเยอะๆหน่อย
อ่าเสียงต่ำเสียงเสียงนุ่มอ่า
เราก็เลยเลือกใช้ไมค์ที่เน้นเรื่องรับเสียงชัดขึ้น
อ่าพุ่งขึ้น
นับพุ่งอ่า พุ่งขึ้น ก็เลยใช้เป็น Franken เอฟ วี เอ็ม ห้า ตัวนี้นะฮะ
ครับผม
ครับ บวกกับ เอ พี ไอ อีกเสียงก็จะพุ่งเข้าไปอีกนะครับ โอเค
โอเคโดยรวม
setup โดยรวมประมาณนี้
ครับผม
โอเค แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ เราอัดกันอยู่ในอีกห้องนึง และมี control อีกห้องนึงเนี่ย
ครับ
ดังนั้นสายที่จะใช้เนี่ย
ครับ
เราก็ใช้เป็น Mogami หมดเลยนะพี่เนาะ
อ่าใช่ครับมันทั้งระบบทั้งระบบเลย
แล้วก็เอาสายเนี่ยจิ้มผ่าน panel นะครับพอบล็อกไปนะครับแล้วก็ทะลุไปที่ control นะครับ
อ่าหันมาบล็อกเข้าไป ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูใน control กันนะครับว่ายังไง
โอเคไป โอเค move มาที่เอ่อ control room นะครับสำหรับใช้บันทึกเสียงวันนี้อ่าคุณก๊อต
อืม ครับผม
วันนี้ยังไงบ้างครับ
อ่า อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นครับ วันนี้เราอัดทั้งหมดนะครับ ผ่านคอนโซล เอ พี ไอ ครับ สองสี่สี่แปด นะฮะ ยิงจากในห้องนู้นก็ยิง Input มาลงที่ Channel บนคอนโซลตามนี้เลย
อ่ารวมทั้งหมดกี่ channel ครับวันนี้ที่ใช้
วันนี้เราใช้ สามสิบสอง
สามสองเต็มเลยอัตรา
เต็มเลย เต็มเลยก็คือมี
อ่า
มี Data มีอะไรด้วย
โอเค
อ่ากลองเนี่ยประมาณ สิบสอง Channel
ครับ
เนาะ แล้วก็มีเบสสองกีตาร์อย่างละหนึ่ง
ครับ
นะครับ ฮาร์ดดิสก์หนึ่ง แล้วก็ Data Kick อีกสาม Channel แล้วก็ร้องทุกคนเลย
อ๋อร้องมีทุกคน
อ่าเป็น Talkback ด้วย
โอเค
ครับ
โอเค ความพิเศษตรงนี้มีอะไรนอกเหนือจากที่เราใช้เอ่อสองสี่สี่แปดแล้วครับ
ผมมี อี คิว กับคอมเพรสเซอร์ด้วย
อ่าอีคิว
นะฮะ
ยังไงบ้างครับ
อ่ามี Channel Bass ฮะ เบสนี่ผมมี อี คิว ด้วยเป็น ห้าห้าศูนย์ เอ
อ๋อ ใช้แยกอยู่ในบอร์ด control
เปิดหัวหน่อยกับ ดัน body ขึ้นหน่อย
อ่าครับ
ครับก็ boost สองร้อย boost ร้อยแล้วก็ boost high เพิ่มนะฮะ เจ็ด เค แล้วก็ใช้คอมเพรสเซอร์ด้วย
อ๋อ โอเค
วันนี้ใช้เป็น Detessor
อ๋อ เบสนี่คือจะโยงตรงนี้
อ่า control หน่อย control พิปป๊อกหน่อย
control ควบคุม dynamic หน่อย
อ่า เป็น Detessor สองตัวเลย
ก็มาที่ Decessor สองตัว
ก็คือทั้งสอง channel ของเบสเลย เราใช้ Detessor
อ๋อ ดี ไอ หนึ่งตัว แล้วก็ผ่านเอฟเฟกต์หนึ่งตัว
ดีไอ หนึ่งตัวแล้วก็ที่เป็นผ่านเอฟเฟกใช่
อ๋อ โอเค
ครับ ประมาณนี้ แล้วก็กีตาร์ก็ อี คิว เหมือนกัน
ครับผม
กีตาร์ก็ใช้ เอ พี ไอ ห้าห้าศูนย์ อี คิว เหมือนกันครับ ในส่วนที่เป็นนอกจากกลองเนี่ย ผมใช้ pre ไมค์จากคอนโซล เอ พี ไอ อันนี้หมดเลย ทุก channel ก็
อืม
control gain ตรงนี้ได้เลยง่ายๆ
ก็เราผ่านบอร์ดตรงนี้แล้ว
อ่า
interface เราใช้อะไรอยู่ครับตอนนี้
อ๋อก็คือผ่านบอร์ดนี้ปุ๊บ จากบอร์ดนี้มันก็จะ direct out ไปเข้า interface ก็คือใช้เป็น
อ่า
Matrix Halo ยู ไอเอ็น
กี่ตัว
แปด Mark สี่
อ่าฮะ
วันนี้ที่ใช้อ่ะจริง
ก็ตาม Channel เลย
ก็คือในสตูมีอยู่ เจ็ด ตัว
เจ็ดตัว
ครับ
คงไว้เจ็ดตัวซึ่งพอ
คงไว้เจ็ดตัว ซึ่งพอซึ่งพอแล้ว
ซึ่งพอกับตรงนี้
โอเค
นะครับ
แล้วก็ส่ง output ที่เป็นคิวหูฟังเนี่ยผ่าน
อ่า
Pro Tools เลย
อ๋อ Pro Tools ไป
Direct ออกจาก Matrix Halo แล้วก็ส่งให้หูทุกคน
โอเค
balance แยกอิสระในแต่ละคน
อ่าฮะอ่าฮะแล้วลำโพงในห้องนี้
นะครับ ลำโพงอย่างที่เห็นเรามีหลายคู่มาก ถ้าเป็นสตูตอนนี้นะครับ
ครับ
ก็มีทั้ง Focal คู่ main เนี่ยจะเป็น Focal Trio สิบเอ็ด
คู่ใหญ่สุดเลยตัวท็อป
บัลเริ่มเลยนะครับ
นะครับ
แล้วก็จะมี Fluid ด้วยเป็น Image สอง อันนี้ก็จะเช็คเรื่องย่าน High ค่อนข้างโอเคเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งเป็น Avantone นะครับ เช็คทุกอย่าง นี่คือลำโพงต้องเอาไปเช็คเลย
อ่า มี sub ไหมตรงนี้
ฮะ มี sub ด้วย
อ่าฮะ
ซ่อนอยู่
ซ่อนอยู่ด้านหลัง
ซ่อนอยู่ด้านหลัง ก็ใช้เป็น Focal Sub ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้
โอเค
วันนี้ ZEAL เล่นทั้งหมดประมาณ สิบ เพลง เล่นกันเดือดๆเลยนะครับ
โอเค ก็เนื่องจากปีใหม่ปีนี้นะครับ เราอยากจะทำอะไรที่มันพิเศษขึ้นจากเดิมนะครับเนื่องจาก
อ่าเปลี่ยนรูปแบบบ้าง
รูปแบบที่เราใช้กับอันเดิมเนี่ยมันใช้อยู่สาม สี่ ห้า ปีแล้ว
ครับ
ก็อยากจะทำให้มันดูงานเป็นคุณภาพที่ดีมากขึ้นนะครับ
อ่า
ก็ใส่ใจการบันทึกเสียงมากขึ้น
ครับ
ก็ปีนี้เราก็จะย้ายขึ้นมาอยู่ด้านบน ก็อาจจะได้เห็นวงหลายๆวงขึ้นมาอัดที่สตูนะครับ
อ่า
ก็หวังว่าเพื่อนๆยังคงไม่เบื่อกัน แล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับในวงนี้
อ่า ครับ
ZEAL แล้วก็วงต่อๆไปด้วยนะครับ
ไม่บอก วงต่อไปไม่บอก
วงต่อไปอาจจะ
อ่า ไม่บอก
อาจจะมีระเบียบวาทศิลป์มาเต้น
อ่า
อันนี้ไม่รู้
อ่าเกิดขึ้นได้หมดเลย
เป็นไปได้หมดก้องห้วยไร่
อ่าอ่า แน่นอนเรารู้จักกับ sound engineer เขานะครับเขาน่าจะดึงมาอยู่
เอ อเออ <laughs> โอเคครับ
อ่า โอเค
วันนี้ Set Up วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ครับผมประมาณนี้ครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ